สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ วันนี้ก็ฝนตกในช่วงเช้านะคะ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวค่ะ เพราะว่า ไฟดับนะคะ ไฟดับ แล้วก็ฟ้าก็ไม่เปิดนะคะ ก็เลยเป็น แบบว่า ร้อนอบอ้าวนะคะ พรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะคะ ขอให้แม่ๆ FC ทุกท่านเข้ามาช่วยอุดหนุนอาหารออนไลน์ให้กับช่องพังน้องใหม่ด้วยนะคะ จะไลฟ์สดพรุ่งนี้ประมาณ 5 โมงเช้านะคะ สั่งจองล่วงหน้าได้นะคะ แม่ท่านใดสนใจช่วยอุดหนุนอาหารให้คุณยายบุญหลายกับพังน้องใหม่ ก็ สั่งจองเข้ามาได้ค่ะ ยังไม่ทราบและยังไม่แน่ใจค่ะว่าจะทำกี่ตะกร้าดีนะคะ วันพรุ่งนี้ก็จะไลฟ์สดเฉพาะวันเสาร์นะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์ควานเล็กจะไปช่วยที่สวนอะไรนะอยู่เขาชีจันนะคะ ก็เลยจะไลฟ์อาทิตย์นี้เฉพาะวันเสาร์นะคะ คุณยายบุญหลายเอามาผูกปุ๊บก็เล่น ดินทรายเลยนะคะ ความสุขของยาย เราห้ามกันไม่ได้ ใช่ไหมคุณยายบุญหลาย ช่วงนี้ก็โควิดก็เริ่มมาอีกแล้วนะคะ รอบที่3นะคะ ไม่รู้ว่า ควานตัวจริงของคุณยายบุญหลายจะมาเยี่ยมบุญหลายได้หรือเปล่านะคะ ถ้ามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้ควานสำรองดูแลต่อนะคะ ก็ฝากแม่ๆ FC ทุกท่านช่วย ติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ และก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพังบุญหลายด้วยนะคะ กว่าจะผ่านวิกฤตโควิดไปได้ก็คงอีกนานอยู่นะคะ ตอนแรกก็มีความหวังว่าจะได้เปิดสวนเร็วๆไม่ใช่ <laughs> มันกลับไม่ใช่นะคะ มีโควิดมาอีกรอบ3ก็เริ่มจะท้ออีกแล้วเหมือนกันนะคะ คุณยายบุญหลายยืนเคี้ยวกินแบบ อร่อยอร่อยไปเรื่อยๆ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่กดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะท่านที่กดมาก่อนแล้วก็ท่านที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ก็ตามนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะไม่มีโรคภัยเบียดเบียนค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนี้เป็นปีอะไรของแม่ควานนะคะ เจอแต่สิ่งที่แย่ๆ ก็ขอให้ฟ้าเปิดทางให้ ครอบครัวของแม่ควาน เจอแต่สิ่งดีๆนะคะต่อไปนี้ ทุกอย่างอะไรก็ขอให้ดีขึ้นในครอบครัวนะคะ ก็ประมาณ5 โมงเย็นนะคะไฟถึงจะมานะคะ เพราะว่าเขาซ่อมแซมไฟอยู่นะคะ ไฟฟ้าก็เลยดับทั้งวันคุณยายก็ได้ กินน้ำนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงประมาณ5 โมงเย็น ถ้าไฟมาแล้วน้ำไหลแล้วก็จะให้ ควาน น้องป้างเอาไปกินน้ำอีกนะคะเผื่อคุณยายจะหิว แต่ส่วนมากบรรยากาศแบบนี้ คุณยายจะไม่ค่อยกินน้ำนะคะ ช่วงนี้หญ้าก็เริ่มเขียวชอุ่มนะคะ อันนี้ก็คุณยายพังละมูลนะคะ คุณยายพังละมูล ก็โยนหญ้าเล่นแล้ว คุณยายบุญหลายไม่ได้ผูกที่เดิมนะคะเอามาผูกที่ใหม่ เพราะว่าที่เก่าของคุณยายแฉะค่ะ เขาจะเล่นโคลนนะคะ ที่ยายของคุณยายบุญหลายอยู่ตรงนู้นนะคะที่เก่าอันนี้ก็ย้ายมาที่ใหม่ เวลายืนอยู่ใกล้คุณยายคุณยายตัวโตมากเลยนะคะใหญ่มากสูงมาก ดูไกลๆคุณยายเหมือนหมีแพนด้านะคะต้องมาดูใกล้ๆขอบตาของคุณยาย ปัดอายแชโดว์นะคะ ปัดสีดำนะคะคุณยาย ยายเขียนขอบตาสีดำ ช่วงที่เอามาแรกๆคุณยายก็ไม่ได้หน้าตาก็ไม่ได้เป็นจุดด่างขนาดนี้นะคะ พออยู่นานไปก็เริ่มด่างออก อร่อยไหมยาย คุณยายบุญหลาย ขอให้คุณยายบุญหลายให้โชคกับแม่ควานนะงวดนี้นะ คุณยายบุญหลายอยู่กับแม่ควานจะได้กินอิ่มอุดมสมบูรณ์นะคะ ถ้าคุณยายบุญหลายให้โชคกับแม่ควานคุณยายบุญหลายจะได้อยู่กับแม่ควานไปตลอดนะคะ ขอโชคใหญ่นะคะคุณยายบุญหลาย เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ ยายก็อาศัยแม่ควานแม่ควานก็อาศัยคุณยายบุญหลายนะคะ ช่วงลำบากช่วงนี้คุณยายบุญหลายไม่ได้ทำงานแม่ควานก็ จะดูแลคุณยายบุญหลายต่อนะคะ ถ้าช่วงไหนที่ สวนของเราเปิดก็คุณยายดูแลแม่ควานต่อ นะคะ อันนี้แม่ควานก็จะคุยอยู่กับคุณยายบุญหลายสองคนนะคะ คุณยายบุญหลายกับแม่ควานคุยกันรู้เรื่องนะคะเราสัมผัสกันได้ คุณยายบุญหลายเขารักแม่ควานนะคะ ว่าเขาอยู่กับแม่ควานเขาได้กินดีค่ะ หญ้าเขาก็ได้กินอิ่ม ค่ะถ้าแม่ๆท่านใดเข้ามาชมคลิปให้กับแม่ควานแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามให้กับช่องของพังบุญหลายก็ขอความเมตตากดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์มาให้กำลังใจกับแม่ควานด้วยค่ะ สำหรับวันนี้แม่ควานก็ขอถ่ายคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้ไลฟ์สดขายอาหารนะคะ ก็ขอให้แม่ๆเข้ามาช่วยอุดหนุนอาหารออนไลน์ของ ช่องพังน้องใหม่ด้วยนะคะ คุณยายบุญหลายก็จะได้กินอิ่มด้วยค่ะ ท้ายนี้แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ